สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับมาฟังข่าวแมนยูล่าสุดประจำวันจันทร์ที่ 7 สิงหาคมในช่วงค่ำนะครับ ล่าสุดนะครับมีข่าวรายงานออกมาว่าดีนเฮนเดอร์สันนั้นอาจจะไม่ได้ย้ายไปซบนอตติงแฮมฟอเรสต์แบบสัญญาถาวรในช่วงซัมเมอร์นี้ก็ได้นะครับซึ่งผู้สื่อข่าวอย่างไซมอนสโตนได้ออกมาระบุว่านอตติงแฮมฟอเรสต์นั้นมีความกังวลเกี่ยวกับอาการบาดเจ็บที่ต้นขาของดีนเฮนเดอร์สันตั้งแต่เดือนมกราคมที่ผ่านมาและเจ้าตัวนั้นก็ไม่มีความฟิตพอที่จะลงให้กับแมนยูไนเต็ดในช่วงปรีซีซั่นอีกด้วยและนอกจากนี้นะครับผู้สื่อข่าวอย่างเดวิดออนสตีนจากสำนักข่าวเดอะแอตแลนติกก็ยังได้ออกมาเปิดเผยว่าตอนนี้ Nottingham Forest นั้นบรรลุข้อตกลงกับแมตต์เทอร์เนอร์ผู้รักษาประตูวัย 29 ปีของอาร์เซนอล แต่ทาง Nottingham Forest นั้นก็ยังคงมุ่งมั่นที่จะเซ็นสัญญากับดีนเฮนเดอร์สันผู้รักษาประตูของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต่อไปแต่จะเป็นการเซ็นสัญญาแบบยืมตัวเท่านั้นเพราะตอนนี้ทางสโมสร Nottingham Forest นั้นประสบปัญหาทางด้านการเงินทำให้ไม่สามารถเซ็นสัญญาพร้อมกันได้ถึง 2 คนนะครับและด้วยสิ่งนี้นะครับก็อาจจะทำให้ดีนเฮนเดอร์สันนั้นไม่สามารถที่จะย้ายไปซบกับ Nottingham Forest ได้และถึงแม้จะสามารถย้ายไปซบกับ Nottingham Forest ได้ทางสโมสร Nottingham Forest ก็ไม่การันตีว่าจะมอบตำแหน่งผู้รักษาประตูมือหนึ่งให้กับดีนเฮนเดอร์สันเหมือนเดิมหรือไม่นะครับโอ้โหนับว่าเป็นดิวที่ค่อนข้างที่จะยากลำบากนะเพราะทางดีนเฮนเดอร์สันเองก็มีปัญหาอาการบาดเจ็บเนาะอีกอย่างทางดีนเฮนเดอร์สันนั้นก็ไม่ได้ไปทัวร์ปรีซีซั่นกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอีกด้วยและถึงแม้ว่าไปทัวร์เนี่ยก็ไม่มีความฟิตพอทางเทนฮากก็เลยไม่ได้เอาตัวเข้าลงนะครับอย่างไรก็ตามนะครับตอนนี้ทางกุนซืออย่าง eriktenhag ก็เซ็นสัญญากับผู้รักษาประตูคนใหม่อย่างอังเดโอนาน่าและก็มอบตำแหน่งผู้รักษาประตูเบอร์หนึ่งให้กับเขาแล้วนะครับส่วนประตูมือ2เนี่ยก็น่าจะเป็นทอมฮีตันนะครับที่ตอนนี้คาดกันว่าอาจจะต่อสัญญาไปอีก1ปีกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับและตอนนี้นะครับก็ดูเหมือนว่าทางทีมงานของ eriktenhag ก็กำลังตามจีบมือประตูจากญี่ปุ่นอย่างไซออนซูซูกินะครับจากทีมอูเรสวะนะที่จะมาเซ็นสัญญาเป็นมือประตูคนที่3ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต่อไปนะครับและอย่างไรก็ตามนะครับถ้าเกิดว่าดีนเฮนเดอร์สันนั้นไม่สามารถที่จะย้ายทีมได้ในช่วงซัมเมอร์นี้ทางดีนเฮนเดอร์สันเองก็จะประสบปัญหาที่จะไม่ได้เป็นประตูมือหนึ่งของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับเพราะว่ามีตำแหน่งมือประตูหลายคนแล้วไงตอนนี้เฮ้ย ต่อมานะครับก็เป็นข่าวของอองโตนี่มาซิยาวนะครับที่สำนักข่าวอย่างเดอะแอตแลนติกได้ออกมารายงานว่า eriktenhag จะไม่เลือกอองโตนี่มาซิยาวเป็นตัวจริงจนกว่าเขาจะมั่นใจว่านักเตะรายนี้มีความฟิตพอและถึงแม้ว่านักเตะรายนี้จะมีความฟิตพอทาง eriktenhag ก็ไม่การันตีว่าจะมอบตัวจริงให้กับเขานะครับเพราะว่าฤดูกาลที่แล้วอองโตนี่มาซิยาวนั้นไม่เคยลงเล่นครบ 90 นาทีเลยและอองโตนี่มาซิยาวนะครับก็ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงแค่ 11 เกมในพรีเมียร์ลีกเท่านั้นภายใต้การคุมทีมของ eriktenhag อีกอย่างนะครับในช่วงปรีซีซั่นที่ผ่านมานี้เราก็ไม่ได้เห็นอองโตนี่มาซิยาวไปทัวร์ปรีซีซั่นด้วยเพราะว่าเขามีอาการบาดเจ็บนั่นเองนะครับนอกจากนี้นะครับก็ยังมีผู้สื่อข่าวอย่างด็อบลอสันก็ได้ออกมาเปิดเผยว่า ตอนนี้อองโตนี่มาซิยานั้นตั้งใจที่อยากจะอยู่กับสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต่อไป หลังจากไม่สามารถสร้างความประทับใจให้กับสโมสรอื่นได้เลยในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับและนอกจากนี้นะครับก็ยังมีข่าวจากสำนักข่าว The People Person ที่ได้ออกมาระบุว่าสโมสรจากลีกซาอุดิอาระเบียพร้อมที่จะทุ่มเม็ดเงินไม่ต่ำกว่า 40 ล้านปอนด์เพื่อที่จะคว้าตัวอองโตนี่มาซิยาไปร่วมทัพแต่ทางนักเตะเองนั้นปฏิเสธที่จะไปร่วมกับสโมสรแห่งนี้เพราะอยากที่จะอยู่กับสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต่อไปนะครับอย่างไรก็ตามนะครับ The People Person ก็ยังได้ระบุเพิ่มเติมอีกว่าสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นยังไม่สามารถที่จะปล่อยนักเตะรายนี้ออกได้เพราะกุนซืออย่าง eriktenhag ต้องการที่จะเก็บนักเตะรายนี้ไว้ก่อนเพราะไม่แน่ใจว่ารามุส ฮอยลุนนั้นจะสามารถปรับตัวกับพรีเมียร์ลีกได้หรือไม่และอีกอย่างตำแหน่งหน้าเป้าของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นก็มีน้อยเหลือเกินถ้าเก็บอองโตนี่มาซิยาไว้ก็อาจจะเป็นตัวสำรองในอนาคตเผื่อ rotation นะครับ ต่อมานะครับก็เป็นข่าวของโซฟิยาอัมราบัตนะครับที่ตามรายงานของออเฟนโดได้ออกมาเปิดเผยว่าโซฟิยาอัมราบัตนั้นปฏิเสธข้อเสนอจากสโมสรเวสต์แฮมและปฏิเสธข้อเสนอจากสโมสรในลีกซาอุดิอาระเบียเนื่องจากว่าเขาต้องการย้ายไปร่วมทีมกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเท่านั้นซึ่งการเจรจาย้ายไปร่วมงานกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคาดว่าจะเดินหน้าต่อไปในสัปดาห์หน้าที่จะถึงนี้และนอกจากนี้นะครับก็ตามรายงานของลาริพับลิก้าสื่อจากอิตาลีก็ได้ออกมาระบุว่าฟิออเรนติน่าพร้อมที่จะขายโซฟิยาอัมราบัตในราคาประมาณ 30 ล้านยูโรหรือราวๆ 25.9 ล้านปอนด์หากได้รับการเสนอราคาอย่างจริงจังกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับนอกจากนี้ตามรายงานของสกายสปอร์ตสื่อเยอรมันก็ยังได้ระบุอีกว่ายักษ์ใหญ่ของเยอรมันอย่างบาเยิร์นมิวนิกนั้นต้องการที่จะเซ็นสัญญากับนักเตะรายนี้เพราะนักเตะรายนี้นั้นมีในลิสต์รายชื่อของโทมัสทูเคิลที่ต้องการอีกด้วยอย่างไรก็ตามตอนนี้ทางสโมสรแมนยูก็กำลังเร่งที่จะขายนักเตะบางส่วนออกจากทีมเพื่อที่จะระดมทุนซื้อโซฟิยาอัมราบัตจากฟิออเรนติน่ามาร่วมทัพปีศาจแดงตามความประสงค์ของ eriktenhag นะครับ ต่อมานะครับก็เป็นข่าวของเฟสนะครับที่ตามรายงานของ Sky Sport ได้ออกมาระบุว่าสโมสรฟูแล่มนั้นอาจจะกลับมาให้ความสนใจกับเฟสก็ได้หลังจากที่เขาได้ยุติความสนใจกับเฟสในช่วงต้นซัมเมอร์ที่ผ่านมาเนื่องจากค่าตัวเฟสตอนนั้นมันสูงเกินไปนะครับตอนนี้ก็ดูเหมือนว่าทางสโมสรแมนยูนั้นได้ลดราคาของเฟสลงนะครับโดยตามรายงานของออเฟนโดผู้สื่อข่าวจากอิตาลีอ้างว่านักเตะวัย 30 ปีคาดว่าจะออกจากรั้ว oldtrafford ก่อนสิ้นสุดตลาดการซื้อขายนักเตะจะปิดลงในช่วงซัมเมอร์นี้และข่าวนั้นก็ตกเป็นข่าวกับหลายสโมสรรวมถึงสโมสรฟูแล่มและสโมสรกาลาตาซายมีการอ้างอีกว่าสโมสรกาลาตาซายนั้นไม่เต็มใจที่จะตอบสนองความต้องการของแมนยูไนเต็ดที่ตั้งราคาค่าตัวเฟสไว้อยู่ที่ประมาณ 18 ล้านปอนด์และก็ยังมีการอ้างเพิ่มเติมอีกนะครับว่าตอนนี้สโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นได้ลดราคาค่าตัวของเฟสลงเหลือประมาณ 12.9 ล้านปอนด์เพื่อพร้อมที่จะปล่อยเขาออกจากสโมสรให้เร็วที่สุดนอกจากนี้นะครับนักเตะอย่างเฟสเองก็เพิ่งเปลี่ยนเอเย่นคนใหม่ของเขาเพื่อหวังว่าจะได้ย้ายออกจากสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดให้เร็วที่สุดอีกด้วยและสาเหตุที่เฟสนั้นอยากย้ายออกจากสโมสรแมนยูให้เร็วที่สุดก็เพราะว่าเขาอยากจะลงเล่นให้ได้มากกว่านี้เพื่อที่จะติดทีมชาติบราซิลนั่นเองนะครับ ต่อมานะครับก็เป็นข่าวของราฟาเอล วารานนะครับที่ได้ออกมาบ่น FA ยับเลยนะครับโดยผมจะสรุปให้ฟังนะครับก็คือทางวารานเข้าบ่น FA ประมาณว่า FA เนี่ยเปลี่ยนกฎโดยไม่สนใจอะไรเลยทั้งที่ผู้เล่นกับโค้ชรวมถึงผู้ตัดสินนั้นได้ประชุมกันก่อนหน้านี้แล้วในสัปดาห์ที่แล้วและก็บอกเลยว่าไม่อยากเอาแบบนี้ไม่อยากเอากฎนี้ก็คือกฎการเพิ่มเวลาที่มากขึ้นเล่นนานขึ้นเตะนานขึ้นแบบประมาณว่าถ้าเกิดว่าถ่วงเวลาหรือเตะออกนอกสนามเนี่ยหรือมีอาการบาดเจ็บก็จะเพิ่มให้มันยาวขึ้นมันก็จะทำให้จาก90นาที90บวก6เนี่ยก็อาจจะเป็น90บวก10 90บวก20ไปเรื่อยๆอะไรประมาณนี้ครับมันก็เลยทำให้การเตะที่ยืดเยื้อแล้วก็มีโอกาสที่จะ จากเรานำอยู่เนี่ยเราก็อาจจะแพ้หรือถ้าเกิดว่าเรากำลังจะแพ้เนี่ยเราก็อาจจะชนะก็ได้อะไรประมาณนี้นะมันก็ทำให้ทางวารานนั้นไม่พอใจเขาก็เลยออกมาระบายประมาณนี้นะครับและอีกอย่างเขาก็บอกว่าเขาย้ำอีกนะครับว่าถ้าเกิดทาง FA ยังทำแบบนี้อยู่เนี่ย การเล่นฟุตบอลหรือการเตะฟุตบอลในระดับสูงเนี่ยมันก็อาจจะเสื่อมลงทุกวันทุกวันด้วยการที่พวกคุณไม่สนใจอะไรเลยที่พวกเรา feedback กลับไปเนี่ยคุณไม่เคยเข้าใจใยดีอะไรเลยถึงแม้ว่าจะประชุมหารืออะไรก็ช่างคุณไม่เคยเก็บมาสนใจคุณจะตัดสินแบบนั้นคุณก็ทำไปคุณไม่เคยที่จะ ปรึกษาคนอื่นอะไรเลยอะไรประมาณนี้ครับก็บ่นไปนะครับซึ่งความคิดเห็นของราฟาเอล วารานก็ดันไปตรงกับเป๊ป กัวดิโอล่าในเมื่อวานนะครับที่ทางเป๊ป กัวดิโอล่าได้ออกมาแสดงความไม่พอใจนะครับที่ทาง FA นั้นได้เปลี่ยนกฎแต่ไม่บอกเขาเลยและถึงแม้ว่าบอกเนี่ยเขาก็แบบประมาณว่าเฮ้ยมึงจะเปลี่ยนกฎมึงไม่ปรึกษากูเลยอะไรประมาณนี้นะมันก็เลยทำให้นัดนั้นน่ะนัดที่อาร์เซนอลกับแมนซิตี้เจอกันใช่ไหมตอนแรกอ่ะแมนซิตี้มันนำอยู่นะ 1-0 แต่อยู่ๆอาร์เซนอล มันยิงนาทีบาปอ่ะมันก็เลยเสมอเป็น 1-1 และสุดท้ายก็ได้ตัดสินกันโดยการยิงจุดโทษ และสรุปก็คือว่าทางอาร์เซนอลมันก็ชนะจุดโทษไปนะตรงนี้แหละมันก็เลยทำให้เป๊ปนะไม่พอใจตรงนี้เป็นอย่างมากก็พูดในทำนองเดียวกันกับวารานนี่แหละนะครับมันก็เป็นอะไรเดียวกันเลยนะครับแต่ความคิดส่วนตัวผมก็คิดเหมือนกันกับเขานะว่าเฮ้ย คือแบบเดิมมันก็ค่อนข้างที่จะดีอยู่แล้ว คุณจะไปเปลี่ยนแบบนี้มันผมคิดว่ามันไม่ค่อย work อ่ะคือจะเตะจนหามรุ่งหามค่ำเลยเหรอบางทีมันเตะยันเช้าเลยบ้าง <laughs> นักเตะมันก็เหนื่อยเป็นเพราะว่า คือสัปดาห์หนึ่งมันก็เตะหลายนัดนะมันเตะถี่ขึ้นถี่ขึ้นนะทุกวันนี้อาชีพนักเตะมันไม่ธรรมดานะครับมันเตะบอลตลอดไหนจะเตะไหนจะซ้อมเวลาพักผ่อนมันแทบจะไม่มีเลยละกันพวกนักเตะเนี่ย ครับสุดท้ายนะครับผมก็อยากให้ทุกคนตระหนักถึงคำพูดของเฟอร์กูสันที่พูดว่าถ้าเกิดคุณรับไม่ได้ในวันที่เราแพ้คุณก็อย่ามาเชียร์เราในวันที่ชนะเลยนะครับดังนั้นผมอยากให้พวกเรานะครับเหล่าสาวกปีศาจแดงทุกท่านนะครับร่วมแรงร่วมใจกันเชียร์ไม่ว่าจะแพ้ไม่ว่าจะชนะเราก็จะเชียร์ปีศาจแดงไปด้วยกันนะครับเพราะเราคือสาวกปีศาจแดงนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยเด้อ